สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับดวงเฉพาะกิจเย้โอ้โห ตอนนี้ก็เข้าเดือนมีนาแล้วนะคะ มีนามีใจหรือเปล่า วันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดวาร์ปดวงเฉพาะกิจวันที่ 1 มีนาว่าดวงของใครจะเฮงดังปังรวย เปิดขุมทรัพย์รับปีมะเส็งนะจ๊ะ ก่อนที่เราจะไปดูกันนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรือปุ่มตรงนี้เอาให้หมดนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกๆแพลตฟอร์มช่วยกันเปิดฟีดเปิดค่าการมองเห็นกันด้วยนะจ๊ะ การดูดวงครั้งนี้นะคะ ก็เป็นการดูดวงโดยองค์ประกอบโดยรวมไม่ใช่ของท่านใดท่านหนึ่งนะคะ สามารถนำมาเป็นแนวทางการประกอบการใช้ชีวิตหรือสารบัญเล่มหนึ่งก็เป็นได้นะคะ แต่ต้องมีสติและวิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ แล้วไม่เป็นการเสียเวลาพี่หมอก็วาร์ปมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ ดวงเฉพาะกิจดวงเฉพาะกิจได้แก่ว้าว ผู้ศรัทธาที่เกิดวันจันทร์ค่ะคะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คุณเอาไป5 คะแนนนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น keyword สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์คุณจะต้องใช้ธรรมะ นำทางนะคะ ธรรมะนำทางนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเอาตัวเองเข้าไปอยู่ในวัดในวานะคะ ขอพรกับองค์พระประธานหรือวันที่1นี้ก็ตรงกับวันเสาร์เนาะอาจจะหาทริปเล็กๆ ไปไหว้พระไปสร้างสมบัติในพระพุทธศาสนานะคะ ดวงคุณจะได้เปิดทรัพย์เปิดฤกษ์และที่สำคัญอย่าลืมว่าธรรมะนำทางพิมพ์ใต้คอมเมนต์กันด้วยนะจ๊ะฟันตรงจ้า วันอังคารวันอังคารวันอังคารโป๊ะโอ้ คนเกิดวันอังคารค่ะคะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คุณเอาไป5 คะแนนเช่นเดียวกันจ้าใครเกิดวันอังคารพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะว่าเดินทางพารวยค่ะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เหมือนกันค่ะว่า คนเกิดวันอังคารและวันที่ 1 มีนามีใจนี้ตรงกับวันเสาร์ก็เดินทางไปท่องเที่ยวไปธรรมะธรรมโมทำบุญหรือไปให้ธรรมชาติ กอดนะจ๊ะ เพราะตอนนี้ต้องบอกเลยว่าเรื่องงานเรื่องเงินหรือสิ่งแวดล้อมรอบๆคนเกิดวันอังคารเนี่ยกดดันสูงมาก แล้วก็โดนจับตากับหูกับหัวหน้ากับคนรอบๆข้างสูงมาก ยังไงพี่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะอ๋อให้กำลังใจอีกเรื่องนึงดีกว่า ทะเบียนรถพารวยเจ้าค่ะ ฟันตรงจ้า วันพุธวันพุธวันพุธโป๊ะโอ้ วันพุธนะคะ คะแนนเต็ม 10 คะแนนเต็ม 10 คุณเอาไป6 คะแนนจ้า คนเกิดวันพุธนะคะ ต้องตอบก่อนว่าพอมีโชคมีลาภสูงถึง 70% แบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์จะได้เห็นชัดๆ แต่ที่บอกว่าท่านมีโชคมีลาภสูง แต่ด้วยผลพวงของอดีตที่ ใช้จ่ายสูงมากมาเลยทำให้ไหหรือเงินเก็บท่านเนี่ยมันล่อยมันหล่อไปแบบสุดฤทธิ์สุดเดชทำให้คนเกิดวันพุธเนี่ยเหนื่อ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 ยแต่วันนี้ดวงมันเปิดแล้วเอาให้ได้เอาให้โดนเอาให้อยู่ใครเกิดวันพุธนะคะพิมพ์มาเลยค่ะว่าดวงการเงินเปิด และ signature ในการทำบุญให้ท่านไหว้ 1. พระแม่ลักษมีเทพีแห่งโชคลาภ 2. พระสังกระจาย 3. เศรษฐีนวโกฏ 4. องค์พระอุปคุต 5. อะไรที่เกี่ยวกับให้โชคให้ลาภหรือหลวงพ่อองค์นี้ให้โชคให้ลาภหรือมหาเทพมหาลาภองค์นี้ให้โชคให้ลาภให้คุณไปไหว้ดวงคุณถึงจะเปิดแบบฟันตรงๆจ้า ตอนนี้นะคะเราก็ดูดวงของคนเกิดวันพุธ วันอังคารและวันจันทร์แล้วนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็มาต่อวันพฤหัสบดีดีกว่า1 มีนา1 มีนามีใจปะโป๊ะโอ้โห คนเกิดวันพฤหัสบดีจ้าคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไป7คะแนนจ้า ทั้งนี้ทั้งนั้นนะใครเกิดวันพฤหัสบดีพิมพ์มาเลยค่ะว่ารักครอบครัว หวานเจี๊ยบและที่สำคัญนะคะใบให้เลยค่ะว่าอายุคนในครอบครัวจะให้โชคให้ลาภตัวท่านเองและยังไม่พอ มีโอกาสพาครอบครัวไปเที่ยวหรือขอพรกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณอาจจะเป็นเศรษฐีนีรับปีมะเส็งเปิดขุมทรัพย์ครั้งนี้ก็เป็นได้ ดวงมันเปิดแล้วเอาให้โดนเอาให้อยู่นะจ๊ะแล้วที่สำคัญ4วันนี้ดวงยังไม่มีตกเลยนะก็ขออำนวยอวยพรให้ศุกร์เสาร์อาทิตย์ได้กับเขาบ้างนะคะฟันตรงจ้า ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์โป๊ะโอ้ผู้ศรัทธาที่เกิดวันศุกร์จ้าคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไปปั๊บ3คะแนนจ้า ไม่ใช่ว่าท่านไม่มีโชคไม่มีลาภนะแต่ท่านทำงานเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตจนท่านบ่มีอารมณ์ ออกแนวเพลงพี่ฮายอารมณ์เสียอารมณ์เสียไม่มีอารมณ์ จะเอฟตัวไหนก็เบื่อเสียสมดจะทำนู่นทำนี่ก็เบื่อเสียสมดค่ะและถ้าเป็นแบบนี้นะคะพิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะว่าสู้เว้ย อะไรจะเกิดก็ต้องให้กำลังใจตัวเองไปก่อนนะจ๊ะแม่จ๋าพ่อจ๋าและที่สำคัญ signature ในการทำบุญรับต้นเดือนมีนามีใจให้คุณทำบุญเกี่ยวกับพวกชำระหนี้สงฆ์นะจ๊ะ ทั้งนี้ทั้งนั้น5 บาท 10 บาทได้หมดไม่ติดไม่เคยบอกให้ใครไปทำบุญหลักแสนหลักล้านนะคะทำบุญอะไรก็ได้ที่ไม่เดือดร้อนเราและครอบครัวของเราและความเป็นอยู่ของเราคุณทำได้เลยไม่ติดอย่าลืมทำบุญทำด้วยใจนะจ๊ะฟันตรงจ้า วันเสาร์วันเสาร์1มีนา1มีนาโป๊ะโอ้โหผู้ศรัทธาที่เกิดวันเสาร์จ๋าคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไป4คะแนนจ้า บอกตรงๆไม่มีอารมณ์เหมือนคนเกิดวันศุกร์เลยและที่สำคัญจงจำไว้นะคะใครเกิดวันเสาร์พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยว่า เชื่อตัว เอง หมูเห็ดเป็ดไก่จะพูดอะไรอย่าไปเชื่อใครจะบิ้วอะไรไม่เชื่อไม่หือไม่สนเชื่อตัวเองดีที่สุดเพราะไพ่เจ็ดไม้เท้านี้คือไพ่ดิ้นรนต่อสู้อุปสรรคด้วยตัวของตัวเองเขาเรียกว่าลงไปเล่นเองนักเลงพอแล้วอย่างที่บอกค่ะย้ำแล้วย้ำอีกย้ำอีกแล้วก็ย้ำแล้วว่าปีนี้เป็นปีมะเส็ง ใครเกิดวันเสาร์ signature ไปไหว้พระประจำวันเกิดคือพระปางหน้าปกหน้าปกคือพญานาคงู งูเล็กเป็นบริวารพญานาคงูใหญ่ บอกเคล็ดลับขนาดนี้ใส่มูขนาดนี้ไม่ต้องไปเสียเงินด้วยทำด้วยความจริงใจและทำด้วยความสม่ำเสมอยังไงคุณก็ได้แน่นอนฟันตรงๆจ้า สุดท้ายท้ายสุดสุดท้ายท้ายสุดวันอาทิตย์อาทิตย์โป๊ะโอ้โห ผู้ศรัทธาที่เกิดวันอาทิตย์จ๋าคะแนนเต็ม10คะแนนเต็ม10คุณเอาไปคุณเอาไป5คะแนนจ้า และที่สำคัญใครเกิดวันอาทิตย์พิมพ์ใต้คอมเมนต์เลยนะคะว่าห้ามท้อเพราะคนเกิดวันอาทิตย์นะคะบอกตรงๆว่าช่วงนี้อุปสรรคมาแบบร้อยแปดพันเก้ามาในเชิงความรักครอบครัวการเงินบริวารการงานอุปสรรคอุบัติเหตุโอ้โห คนเกิดวันที่บอกหนูขอย้ายเปลี่ยนวันเกิดได้ไหมจ๊ะ เพราะตอนนี้บอกได้เลยค่ะว่า กำลังใจที่ดีคือกำลังใจจากตัวท่านเองอย่าไปหวังกำลังใจกับคนรอบๆข้างบางทีด้วยเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยการดำรงชีวิตแบบนี้บางทีมันก็เอาไม่ได้เอาไม่อยู่แล้วท่านยังต้องไปพึ่งพาคนอื่นอีกบอกตรงๆค่ะมีคำว่าเหนื่อยและเหนื่อยค่ะ และที่สำคัญ signature ในการทำบุญของท่านเองคือการฮิวใจกำลังใจตัวท่านเองพูดง่ายๆค่ะ ถ้ารู้สึกเดินไปแล้วอยากทำทำเลยไม่ว่าทำบุญอะไรรอบ360องศาให้คุณทำและดวงคุณจะเปิดแบบฟันตรงๆจ้า วันนี้นะคะการเปิดดวงเฉพาะกิจ1มีนามีใจหรือเปล่าพี่หมอซันคเณชาพลานก็เปิดดวงให้พี่ๆน้องๆเรียบร้อยหมดแล้วนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ดวงที่มีหวังความรวยก็ วันอังคารพุธพฤหัสเอาให้ได้เอาให้ได้นะจ๊ะวันนี้พี่หมอไปกันก่อนบ๊ายบาย so good.